สวัสดีครับ DRMK GeoTECH เวอร์ชันสอง วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวอัปเดตตัวที่ สาม กันนะครับ นั่นก็คือตัว Blow Count อันนี้ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ ทำตัวเข็มตอกไปก็มีคนแบบเสนอมาว่าควรจะมีตัวนี้นะ ผมก็ว่าก็ลองไปศึกษาดูก็พบว่า โอ้นี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คือมันมีสูตรจำนวนมากนะครับ แล้วก็ มีหน้าตัด ที่หลากหลายนะครับ เรามาดูกันตัว Blow Count เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว Blow Count ตัวนี้เนี่ยเราก็เลยพยายามปรับปรุง คือก็เตรียมการเอาไว้นะครับ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะครับ อันแรกก็คือเสาเข็มตอกของเราเนี่ยนะครับ จะมีหน้าตัดเนี่ยให้เลือก สี่ สี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า มีบุญวาสนาพอจะ เอาเอาไปปรับปรุงให้กับตัวเข็มตอกอีกทีนะครับ ในตัวเข็มตอกมันจะมีแค่ตัว ไอ กับสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็เลยเอามาปรับปรุง แล้วเดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงกลับอีกทีนึง <laughs> หวังว่าจะสำเร็จนะครับ <laughs> แต่เอาละชีวิตมันคือความท้าทายนะครับ ก็เลยเพิ่มสี่เหลี่ยมกลวงกับกลมกลวงหรือสปันพายเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ วิธีการก็คือก็จะคล้ายๆกับในตัวเสาเข็มตอกนะครับ พอเราเปลี่ยนหน้าตัดเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดหน้าต่างที่ จะให้เป็น เลือกหน้าตัดออกมา อย่างเช่นผมเลือกกลมกลวงเนี่ย อันนี้ผมก็เอามาจาก มาตรฐานของมอกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็เลือกหน้าตัด นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมกลวงนะครับ หน้าตัดอันนี้ก็คือหน้าตัดที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมจะพยายามเอากลับไปปรับปรุงให้กับ <laughs> ตัวเสาเข็มตอก หวังว่าจะสำเร็จ เพราะอันนั้นมันมีการคำนวณกำลัง กำลังดัดด้วย แล้วมีลวดอัดแรงด้วย <laughs> มันพูดง่ายๆคือมันยากกว่านะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ อ่า ทีนี้ สมมุติว่าผมเลือกเป็นลองเปลี่ยนหน้าตัดดูนะครับ เป็นกลมกลวงสักห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คลิกเลือกหน้าตัดมา ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปนะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการ ใส่เข้ามานะ บางบางช่องมันจะเปลี่ยนค่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเอามาจากคุณสมบัติของหน้าตัด แต่ว่าที่เปลี่ยนได้ก็คืออย่างเช่นความยาวของเข็มนะครับ เพราะว่ามันจะสัมพันธ์กับสูตรที่จะใช้ในการคำนวณ นะครับ ทีนี้ในการคำนวณเนี่ยก็จะมีสูตรหลายๆสูตรนะครับ ด้วยหลักการคำนวณของสูตร Blow Count เนี่ยเราก็จะใช้ คำนวณสอง สองทิศทางก็คือจาก ระยะ จมของเสาเข็มนะครับ last ten blow เนี่ยดูว่าค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือระยะ S ตัวนี้ นะครับ แล้วก็คำนวณออกมาว่าจะมีกำลังเท่าไหร่ นะครับ กับในทางตรงกันข้ามก็คือเราต้องการกำลังเท่าไหร่ แล้วเราอยากจะหาว่าไอ้ last ten blow เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้โปรแกรมผมนี่จะไปในทิศทาง คำนวณจาก last ten blow ไปที่ตัวกำลังเข็ม นะครับ เพราะนั้นถ้าท่านต้องการในทิศทางกลับกันเนี่ยให้เราปรับค่าเอา ก็ปรับค่าตัวนี้แล้วก็ดูความสัมพันธ์กับไอ้ตัว safe load ที่ให้มานะครับ นี่สูตรนี้ก็จะมีหลายสูตรนะครับ ถ้าต้องการสูตรไหนก็มาว่ากันอีกที อันนี้ผมก็ใส่เข้าไปอยู่ ใส่ไปใส่มาชักงงเหมือนกัน จะใช้สูตรไหน ก็เอาสูตรที่นิยมใช้กันก่อนนะครับ ก็จะมี Hindley มี Gage มี Dennis Jambu นะครับ Engineering New Record นะครับ แล้วก็มี Modify อี เอ็น อาร์ นะครับ สิ่งที่ท่านใส่ได้ก็จะมีตัวค่า Factor of Safety เนี่ยพอเราเปลี่ยนวิธีมันก็จะเปลี่ยนตาม นะครับ ทีนี้จะมีสูตรของ Hindley ที่ผมเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อน เพราะว่ามันเป็นสูตรแบบวนวนไปวนมาก็คือมันต้องอาศัยค่า ไอเวลาที่คำนวณพารามิเตอร์มันต้องอาศัยค่าผลของมันมาใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นงงๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างเช่นค่า ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ในสูตรของ Hindley เนี่ย มันจะต้องใส่ค่า ultimate load ก่อน แต่ ultimate load มันคือค่า สุดท้ายที่เราต้องการจะได้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นมันก็เลยต้องทำการวน loop try แต่ว่าผมเขียนอัลกอริทึมให้มันเกิดการ try ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะนั้นท่านท่านที่ จะใช้อันนี้ก็คือแต่ว่าในบางกรณีมันอาจจะไม่ได้ นะครับ อย่างนี้ให้ท่านดูว่า Q try กับ ไอ Q ultimate เนี่ยมันเท่ากัน แปลว่าอัลกอริทึมทำงานได้นะครับ แต่จะมีบางกรณีที่มันทำงานไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมเพิ่ม ความยาวเข็มเป็น สิบห้า เนาะ ความผิวอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ใช่ไหม แบบนี้ไม่เท่ากันนะครับ ก็คือที่ try ก็คือมันวนยังไงมันก็ไม่ได้สักที ผมให้วนร้อยรอบแล้วก็ไม่เจอคำตอบนะครับ ในกรณีเช่นนี้เนี่ยให้ท่านลองปรับค่า S ดู เช่นนี้ เห็นไหมครับ ปรับค่า S ดู มันก็จะได้เท่ากันเนี่ย อันนี้ก็แปลว่า โอเค คุณจะได้เข็มอย่างนี้กำลัง สี่สิบหก นะ โดยใช้ระยะจม หนึ่ง ก็จะสัมพันธ์กับสองตัวเลขนี่แหละว่าระยะจมเท่านี้ ได้กำลังเท่าไหร่ แต่สูตรอื่นไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นสูตรทางเดียว <laughs> อย่างเช่น Danish อย่างเงี้ยผมว่าก็ง่ายดี แต่แต่ละสูตรเขาก็จะมี factor of safety ที่แนะนำที่ต่างกันนะครับ สูตรอื่นบางทีสูตร อี เอ็น อาร์ เนี่ยก็ง่ายง่ายเกินไปอะไรเงี้ย รู้สึก modify อี เอ็น อาร์ ก็แล้วแต่ว่านั่นใดจะใช้สูตรอันไหนนะครับ หรือว่าแนะนำผมมาก็ได้ว่าจะใช้สูตรยังไง นะครับ หลังจากนั้นก็ คลิกที่ปุ่ม report นะครับ ก็จะมีของฮิลเล่ที่คิดว่า <laughs> มันมีการวน loop <laughs> ใช้ numerical น่าสนใจดีนะครับ ก็จะเป็น report หน้าเดียว ก็จะว่าง่ายก็ง่ายยากก็ยากนะ แต่ว่าคือความวุ่นวายมันก็คือมันมีสูตรจำนวนมากให้เราเลือก แล้วก็พารามิเตอร์ที่ต้องใส่เข้าไป แล้วก็พิจารณาหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็ลองทำออกมาดูก็ ก็น่าสนใจดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Blow Count ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ